50,000 คนนะครับ บุคคลเหล่านี้เมื่อไร้สัญชาติก็ทำให้ขาดโอกาสที่จะเข้าถึงสิทธิประโยชน์ต่างๆจากรัฐด้วย ล่าสุดกระทรวงยุติธรรมครับร่วมมือกับภาคการศึกษาเปิดคลินิกให้คำศึกษาด้านกฎหมายสัญชาตินะครับ แล้วก็เตรียมนำองค์ความรู้เรื่องของการตรวจเก็บ DNA มาช่วยแก้ปัญหาเรื่องนี้ครับ อาจารย์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
จะเป็นเอกสารแบบ
วิทยาเขตเชียงใหม่ ร่วมเก็บข้อมูลและให้คำปรึกษาสามเณรไร้สัญชาติที่เข้าใช้บริการคลินิกให้คำปรึกษาด้านสิทธิและสถานะบุคคลครับซึ่งเป็นหนึ่งใน 3 คลินิกกฎหมายสัญชาติ
รายชื่อที่ ในบัตรนี้กับรายชื่อที่ใช้ปัจจุบันก็ไม่เหมือน
ที่คณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่จัดตั้งขึ้น เพื่อช่วยเหลือกลุ่มผู้ประสบปัญหาสถานะบุคคล
ในนามของคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ตั้งที่วัดพระสิงห์ วรมหาวิหารเนาะประการที่2ในนามของมหาวิทยาลัย ที่ในส่วนของการศึกษาพระเณรที่อยู่ในระดับของมัธยมในระดับของมหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็ตั้งศูนย์ที่มหาจุฬาวิทยาเขตเชียงใหม่และอีกที่หนึ่งก็จะเป็นในส่วนของพระสงฆ์ที่ท่านอยู่ในพื้นที่สูง
ไม่เฉพาะสามเณรและพระสงฆ์นะครับ แต่ไทยยังมีเยาวชนและประชาชนจำนวนไม่น้อยที่เจอปัญหาสถานะบุคคล ส่งผลต่อสิทธิขั้นพื้นฐานต่างๆครับ เช่น กลุ่มคนไทยตกหล่น กลุ่มคนไทยพลัดถิ่น กลุ่มชาติพันธุ์และกลุ่มที่เคยมีเลข 13 หลัก แต่ถูกจำหน่าย มีมากกว่า 400,000 คน จากบุคคลไร้สัญชาติในประเทศไทยทั้งหมดกว่า 900,000 คนนะครับ ล่าสุดรัฐบาลให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาสถานะบุคคลโดยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้ง กระทรวงยุติธรรม กระทรวงมหาดไทย และสำนักงานตำรวจแห่งชาติทำงานร่วมกันครับ ในส่วนของกระทรวงยุติธรรมได้ร่วมกับหน่วยงานการศึกษาและภาคประชาชน เปิดคลินิกกฎหมายสัญชาตินะครับ รวมไปถึงการพัฒนาบุคลากรสำนักงานยุติธรรมทั่วประเทศ ให้มีความรู้ด้านสถานะบุคคล และนำการตรวจเก็บ DNA มาเป็นเครื่องมือในการทำงานครับ
บางทีสถาบันนิติวิทยาศาสตร์อาจจะมีคนน้อยนะครับเราก็ต้อง กำลังพัฒนาว่าให้สถาบันนิติเนี่ย ถ่ายทอดให้ทางยุติธรรมจังหวัดและเครือข่ายเนี่ยนะครับได้รู้จักวิธีการเก็บ DNA นะครับแล้วก็ส่งต่อให้กับสถาบันเพื่อใช้ในการที่จะตรวจ DNA ว่ามีส่วนสัมพันธ์กับบุคคลที่อยู่ในพื้นที่ไหมแต่ตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญที่จะนำไปสู่เรื่องของการได้สัญชาติต่อไปครับ
ข้อมูลจากมูลนิธิเครือข่ายสถานะบุคคล บอกว่าอุปสรรคในการแก้ปัญหาสถานะบุคคลมีหลายสาเหตุด้วยกันนะครับ ทั้งผู้มีปัญหาสถานะไม่มีหลักฐานเกิดที่ชัดเจน ไม่มีพยานบุคคล รวมถึงข้อมูลบุคคล และข้อมูลของพ่อแม่ที่ขัดแย้งกัน ที่สำคัญก็คือเจ้าหน้าที่รัฐที่ปฏิบัติงานครับ ยังมีจำนวนมากนะครับที่ขาดความเชี่ยวชาญแล้วก็ถูกโยกย้ายก่อนที่กระบวนการแก้ปัญหาสถานะจะแล้วเสร็จครับ